เมื่อวันที่3 1ตุลาคม2565กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติจัดประชุมสมัมมนาครั้งใหญ่ให้กับสมาคมกีฬาใช้คำว่าแห่งประเทศไทยและสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจากทั่วประเทศรวมทั้งกะกะทส่วนกลางและภูมิภาคเข้าร่วมในครั้งนี้เพื่อให้ความรู้ทำความเข้าใจโดยใช้ระบบออนไลน์ซึ่งเป็นระบบที่ทางกองทุนได้ใช้เวลาในการพัฒนามากกว่าหนึ่งปีเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในการยื่นคำขอให้ครบถ้วน เอกสารถูกต้องจนสุดท้ายเข้าร่วมทำเวิร์กช็อประบบคำขอ NSDF และทดลองใช้งานจริงมุ่งเน้นให้ความรู้ดูภาพรวมของระบบข้อแนะนำการใช้งานรวมทั้งทำความเข้าใจในการขอรับทุนสนับสนุนในด้านต่างๆเพื่อร่วมมือกันเล่นแก้ปัญหาระบบการขอรับทุนสนับสนุนให้ถูกต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้พร้อมเดินหน้าพัฒนาวงการกีฬาของชาติต่อไป ระบบตัวนี้นะคะเป็นระบบคำขอแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะหมายความว่าแม้ก,กระทั่งสมาคมต่างๆนะคะ ที่จะต้องมาขอนะคะไม่เข้าใจว่าจะต้องใช้อัตราเท่าไหร่ในคําขอแต่ละคําขอแล้วก็มีปัญหามาเสมอนะคะไม่เปิดตําราหรือเปิดตําราแล้วอ่านก็ไม่เข้าใจว่ากฎระเบียบของกองทุนอัตราเป็นเท่าไหร่กันแน่นะคะเพราะฉะนั้นระบบคําขอเนี่ยมันจะช่วยนะคะขะจัดไอ้ตรงปัญหาตรงนี้ไปได้สเต็ปที่1นนะคะก็คือใครจะทําในเรื่องของการเก็บตัวฝึกซ้อมส่งแข่งจัดแข่งนะคะนี่คือ3ตัวหลักที่สมาคมกีฬาต่างๆนะคะมาขอรับการส่งเสริมสนับสนุน จากกองทุนแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยเองในฐานะที่มาขอรับการส่งเสริมสนับสนุนจากกองทุนแม้กระทั่งทางผู้แทนนะคะก็คือสมาคมกีฬาแห่งจังหวัด ทั่วประเทศจะต้องมาขอรับการสง่งเสริมสนับสนุนจากกองทุนอีลาอาชีพอีลามวยนะคะก็ต้องมากรอกคําขอคราวนี้ปกติแล้วเวลากรอกคําขอเนี่ยจะงงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีระบบคอมพิวเตอร์มาเราก็เหมือนกับกรอกภาษีเงินได้อะคะ่ะก็คืออะไรที่มันเกินไปเครื่องก็จะตัดแล้วก็ปัดแล้วก็คํานวณให้เสร็จสับนะคะเพราะฉะนั้นระบบนี้จะเป็นระบบที่ชัดเจนแล้วก็จะเห็นนะคะว่าเราขอเท่าไหร่เราอนุมัติเท่าไหร่แล้วก็ไปถึงกระบวนการที่เข้าสู่กระบวนการการกรอ แล้วก็กระบวนการของบอร์ดกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะชัดเจนแล้วก็จะแก้ปัญหาสิ่งที่เราไม่เข้าใจซึ่งกันและกันมาตลอดค่ะอย่างไรก็ตามเนี่ยก็อยากจะให้นะคะทางท่านบอร์ดกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติได้พูดถึงเสริมกับทางผู้จัดการกองทุนนะคะว่าระบบนี้เนี่ยบอร์ดมีความคาดหวังอย่างไรยังไงขออนุญาตทางสื่อมวลชนด้วยนะคะครับขอบขอนุญาตครับผมวินัยทองรัตน์ครับในฐานะบอร์ด องทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับเท่าที่เราได้คุยกันในส่วนของคณะกรรมการเองนะครับว่าทําอย่างไรให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็กระจายสิ่งสําคัญที่สุดก็คือเรื่องของการขอคําขอคําขอนี่เดิมเนี่เราใช้แบบเปเปอร์นะครับแต่ปัจจุบันนี้ได้คุยกันว่ามันน่าจะพัฒนาโดยใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในส่วนนี้ก็เลยเกิดคําขอในในช่องของอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้มัน เห็น uh, ภาพว่าอตรงไหนได้ตรงไหนไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมยืนยันว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในขณะนี้ที่เราคิดกันครับ แล้วก็ที่สําคัญนะคะเราจะขาดไม่ได้เลยก็คือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะโดยเฉพาะฝ่ายเป็นเลิศนะคะก็วันนี้เนี่ยทางการกีฬาแห่งประเทศไทยดรก้องศักดิ์ยอดมณีนะคะท่านติดภารกิจท่านก็ให้มอบหมายให้ทางท่านผอฝอ่ายปีชาลาลุนนะคะที่กํากับในเรื่องของกีฬาเป็นเลิศนะคะก็มาเป็นผู้แทนนะคะในการที่จะใช้ระบบคําขอนี้ก็ขอเชิญท่านปีชาลาลุนเนี่ยช่วยตอ,ตอบให้ทางผู้สืข่าวได้สบายใจในเรื่องของการทํางานระหว่างกกทและกองทุนกับระบบนี้ค่ะ ครับผมพีชาลรุญครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศก,การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับระบบนี้นะครับเป็นระบบที่เราทํางานร่วมกันกับทางกองพืนพัฒนาการกีฬาชาตินะครับในการที่จะวิเคราะห์ที่จะทํำยังไงให้เกิดความชัดเจนนะครับเป็นไปตามเงื่อนไขหรือข้อกําหนดต่งางๆแล้วก็ทําให้สมาคมหรือผู้รับคําขอผู้ที่จะเสนอคําขอนียนะครับจะทํางานได้อย่างรวดเร็วนะครับและเข้าใจแล้วก็เสนอได้อย่างถูกต้องที่สมัมพัญครับ การเสนอขอเข้ามาจะทําให้เราพิจารณาได้อย่างรว,วดเร็วมากขึ้นแล้วก็ทําให้เกิดการเบริกกายนะครับรวดเร็วมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าทุกอย่างจะเป็นไป,นปนตามเงื่อนไขแล้วไม่ต้องตรวจสอบอะไรมากอีกอย่งเหลือแค่อย่างเดียวก็คือความสำคัญของรายการนั้นนะทำกัญและตอบโจทย์ของประเทศหรือตอบโจทย์การพัฒนาในกีฬาได้อย่างไร ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่เราต้องการที่จะทําให้เม็ดเงินท,ทุกๆเม็ดเงินนะครับลงไปสู่นักกีฬาและทําให้นักกีฬานะครับสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแล้วก็ทําให้ประเทศนะครับติดอันดับตามยุทธศาสตร์ของประเทศของเราให้ได้ครับซึ่งตรงนี้ท่านผู้ว่ากองตักยอดมุนีนะครับก็ถือว่าให้ความสําคัญในเรื่องนี้แล้วก็ให้ทางฝ่ายพัฒนา,ากีฬาเป็นเลิศร่วมกับทางกองทุนพัฒนา,าการกีฬาชาตินะครับในการที่จะ ดูเรื่องของระบบแล้วก็นําระบบออกใช้ให้ให้อย่างรวดเร็วนะครับเชื่อครับปี66เป็นต้นไปทุกอย่างจะรวดเร็วครับขอบคุณครับ คือในขั้นตอนเดิมเนี่ยเราต <East. S 1> ้องเข้าใจว่าพอมันเป็นกระดาษนะคะเป็นเปเปอร์เนี่ยมันก็มีส่งมามีก็มีหายนะคะอันที yeah. ่1ก่อนอันที่2กวัวจะผ่านแต่ละโต๊ะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวคําขอเนี่ยไปอยู่ตรงไหนนี่คืออันที่1ก่อนนะคะส่วนพอเวลาที่บอดอนุมัติไปแล้วเนี่ยนะคะเราก็รู้จะตามจากตรงไหนนะคะคราวนี้เนี่ยมคเมื่อพอมีระบบคําขอปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจากโต๊ะนี้ไปโต๊ะนี้แล้วก็บอดอนุมัตินะคะระบบอนุมัติอะไรคราวนี้ฝ่ายเป็นเลิศเขาก็จะรู้เลยนี่บอดอนุมัติอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นคุณมา มากกว่านี้หรืออะไรก็เข้าสู่ K, กระบวนการอะไรก็ว่าวกันไปนะคะแต่อย่างน้อยถ้าเป็นเรื่องปกติเนี่ยมันจะฟลอ์ของมันแล้วมันจะเห็นมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการใช้ระบบนี้เนี่ยเพื่อการกีฬานะคะของประเทศชาติเนี่ยมันจะทําให้ทุกอย่างเนี่ยอย่างที่ท่านผอฝ่ายนะคะปรีชาราลุนเนี่ยบอกนะก็คือว่ามันมีระบบที่ชัดเจนขึ้นตรวจสอบเนี่ยมันก็จะใช้เวลาน้อยขึ้นไม่ต้องมานั่งคํานวณใหม่ไม่ต้องมานั่งตัดใหม่นะคะระบบมันจะตัดของมันเองเลยนะคะถ้าเกิดว่ากรอกมาผิดนะคะแล้วพอกรอกมาผิดเราก็จะรู้ว่าอ่ะกรอกมาคน,นละเรื่องเรา ็ติดต่อทางสมาคมกีฬาแห่งประเทศในนั้นๆน,น,นะคะโดยที่ท่านผอฝ่ายปรีชาลาลุนเนี่ยท่านก็จะช่วยคอนแทคทุกอย่างมันก็จะเร็วขึ้นพอกระบวนการเบริกจ่ายเราก็จะพัฒนาอีกไปในระบบหนึ่งเรียกว่าติดตามหรือว่าแท็กกิ้งก็เดี๋ยวก็จะอาจจะมีการสัมมนาแบบนี้อีกนะคะก็ขอให้นักข่าวนะคะก็เป็นกําลังใจให้กับทางผู้จัดการกองทุนกองทุนพัฒนกาการกีฬาแห่งชาติคณะกรรมการบริหารกองทุนคณะกรรมการการกีฬาระเศไทยและที่สําคัญเลยคือการทํางานร่วมระหว่างการกีฬาระเทศไทยและกองทุนนะคะมีความชัดเจนแล้วก็ เราไปด้วยกันแล้วก็ทางสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะก็สนับสนุนเราสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดก็สนับสนุนให้มีเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาก็ขอบพระคุณทุกๆท,ท่านและขอเป็นแรงใจให้กับทางพวกเราด้วยขอบพระคุณจริงๆค่ะ